มาเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้ว
ในช่องครูทัศน์
ครู
Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูมิ้ว
สำหรับวันนี้นะคะจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่อง สัญลักษณ์ประจำวันแม่ค่ะและดอกไม้ประจำวันแม่ค่ะ
อ๋อเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เด็กๆต้องรู้เช่นกันนะคะว่าวันแม่แห่งชาติมีสัญลักษณ์เป็นอะไรแบบไหน แล้วดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกอะไรเด็กๆจะรู้ไหมนะ คุณครูมิ้วรู้ไหมคะ
คุณครูมิ้วรู้ว่าเป็นดอกที่มีสีขาวค่ะมีกลิ่นหอม นั่นก็คือ ดอกมะลินั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมคลิปเกี่ยวกับสัญลักษณ์วันแม่และก็ดอกไม้ประจำวันแม่ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆวันนี้เรามีคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไรมาฝากเด็กๆคะคุณครูมิ้ว
วันนี้เรามีคำคล้องจองเกี่ยวกับแม่แห่งชาตินะคะเป็นคำคล้องจองที่ ไพเราะมากๆเลยเด็กๆต้องไปฟังนะคะ
เด็กๆห้ามพลาดเลยนะคะเดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
รักคำไหนยิ่งใหญ่กว่ารักแม่ รักจริงแท้จะหาไหนไม่มีเหมือน รักของแม่จริงใจไม่บิดเบือน รักของแม่คอยเตือนให้ลูกดี แม่คำนี้มีค่าเกินกว่าพูด แม่เปรียบทูตเชื่อมความรักเชื่อมศักดิ์ศรี แม่อบรมบ่มนิสัยให้ลูกดี แม่คำนี้ ลูกรักจะตอบแทน สวัสดีค่ะเด็กๆ ในเดือนสิงหาคมนี้ มีวันสำคัญอีกหนึ่งวัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือวันอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นั่นก็คือ วันแม่แห่งชาตินั่นเอง วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทย นับว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 หรือเป็นวันเกิดนั่นเองค่ะเด็กๆ สัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่คือ ดอกมะลิ ดอกมะลิ เปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และมีอย่างยาวนานตลอดไป เสมือนกลิ่น สีของดอกมะลิ ที่ขาวตลอดเวลา และหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืน ในประเพณีไทย การไหว้มารดาจึงนิยมใช้ดอกมะลิ เป็นดอกไม้หลัก และในบางแห่งได้มีการนำดอกมะลิทำเป็นเข็มกลัด ติดที่ปกเสื้อหรืออกเสื้อ เพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะเด็กๆ
สีประจำวันแม่คือสีฟ้าค่ะเด็กๆ โดยสีฟ้าที่ว่านี้มาจากสีประจำวันพระราชพระราชาสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี ประชาชนจะแต่งกายด้วยชุดโทนสีฟ้า เพื่อเป็นการเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา และเป็นการระลึกถึงพระคุณของแม่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้สัญลักษณ์ประจำวันแม่ไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
Jasmine, Jasmine.
ดอกมะลิ ดอกมะลิ
Symbol, symbol.
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์
Light blue, light blue.
สีฟ้า สีฟ้า
เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ